ผมอยู่กับคุณเฟรนเจ้าของธุรกิจรับจ้างจองโต๊ะ สวัสดีครับคุณเฟรนครับ รอแล้วได้ตังค์ทำไงอ่ะ
ไปรับจ้างต่อคิว
แล้วกินแทนลูกค้าด้วยไหม
ไม่สิถ้ากินแทนลูกค้างั้นต้องรบกวนให้ลูกค้าจ่ายตังค์ให้ด้วย
อ๋อไม่นะ
เคยจองโต๊ะมากสุดจนผู้จัดการร้านโทรมา ถ้านับเป็นโต๊ะนี่ประมาณ สี่สิบ โต๊ะ มันมีการแข่งขัน
เออ
ทุกคนมันไปแย่งมันไปตีกันหน้าร้านนะพี่ เพื่อที่อยากให้โต๊ะดีๆกับลูกค้าไง
อ๋อ
ฉันมาก่อนเดี๋ยวฉันส่งคนมาตั้งแต่หกโมงเช้า ซื้อบัตรคอนเสิร์ตแบล็คพิงค์เนี่ยไปนอนเป็นลมกันไปเลย ส่งทีมงานไปรอสองวัน
สองวัน
ใช่
แล้วว่านอนยังไงอ่ะ จับเสือมือเปล่าปะธุรกิจนี้ ไม่ต้องลงทุนอะไรไหม วันนี้เล่าหมดแก้วกับผมดอร์มทัชธรเนี่ยอยู่กับอาชีพที่แค่รอก็ได้เงินแล้ว เฮ้ย อาชีพอะไรรอแล้วได้ตังค์รอแล้วได้เงินมีเหรอ มีครับ อาชีพนี้รับจ้างจองโต๊ะ และผมอยู่กับคุณเฟรนเจ้าของธุรกิจนี้ สวัสดีครับคุณเฟรนครับ เดี๋ยวต้องขอฟังก่อนว่าเริ่มยังไง แล้วรายได้ดีแค่ไหน ดีไม่ดีผมอาจจะไปทำกับคุณเฟรนนะ
โอ้ยินดีเลยค่ะพี่
ชนแก้วกับผมก่อน
อ๋อโอเค
กินเครื่องดื่มให้หมดก่อนอาชนหน่อยฮะ
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักครับคุณเฟรนนะ อันนี้
<laughs>
<laughs> เอางี้เอาเอาเรื่องรอแล้วได้ตังค์ทำไงอ่ะ
ไปรับจ้างต่อคิว ร้านอาหาร
รับ
ผับบาร์
เพจอะไรนะ ป้ารับจองโต๊ะ
ใช่ป้าจองโต๊ะ
อัน ป้าจองโต๊ะ
ไปไปเคลียร์คิวให้ แล้วเราก็ยืนรอต่อคิวให้ลูกค้า
แล้วกินแทนลูกค้าด้วยไหม
ไม่สิถ้ากินแทนลูกค้างั้นต้องรบกวนให้ลูกค้าจ่ายตังค์ให้ด้วย
อ๋อไม่นะ ที่มาชื่อเพจป้าป้ารับจองโต๊ะมาจากไหนอะคุณเฟรน
จริงๆ ตอนแรกไม่ได้ชื่อป้าป้าจองโต๊ะ
ชื่ออะไรอะ
ชื่อรับจองโต๊ะเลย
รับจองโต๊ะ
กทม
รับจองโต๊ะกทม
ใช่ แต่ว่าพอดีว่าวันนั้นอะเราไม่ได้ไปทำงาน เราส่งทีมงานไป
อ่า
ทีมงาน แล้วเขาก็ส่งส่งรูปกลับมาหาเรา
ครับ
เป็นแบบว่ารูปแบบพวกป้าๆที่แบบอะไรอย่างนี้
อ๋อ
ใช่ คือเพื่อนอะขับรถอยู่แล้วเพื่อนบอกว่า เฮ้ยพี่เฟรนทำไมแบบไม่เปลี่ยนชื่อเป็นแบบป้าจองโต๊ะไปเลยวะอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบว่าเออชื่อนี้มันจำง่ายเนอะ
อืม
เออป้าจองโต๊ะมันติดปากอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบอ่ะโอเคเอาเป็นแบบป้าป้าจองโต๊ะ
ครับ ป้าป้าจองโต๊ะ
ใช่
อืม ก่อนที่คุณเฟรนจะมาทำ อันนี้เรียกเป็นธุรกิจได้เลยนะ ทำอะไรมาก่อนนะคุณเฟรน
เฟรนเนี่ยจบเศรษฐศาสตร์มานะ แล้วก็ไปทำงานเป็น outsource อยู่ที่ไทยออยล์
อ๋อเหรอ
ใช่ ที่ชลบุรีมาก่อน แล้วก็ทำอยู่ที่นู่นมาประมาณสามปี สามสี่ ปีอะค่ะพี่แล้วเป็น
อืม
คิว ซี อ่ะ คอยดูเอกสารอะไรอย่างเงี้ยปวดกระบาลมาก
เอาไม่ชอบของงานไปจับผิดคนอื่นเขา คิว ซี <chuckles> สนุกดีออก
ออกมาคือแบบรู้สึกว่าแบบ <tsk> มันความกดดันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เลยเราก็เลยแบบว่าโอเคออกมาค้าขายดีกว่าก็ออกมาขายปลาไข่ก็คือแบบเราทำแบบแช่แข็งส่งขายคือแบบก็ส่งทั่วประเทศเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้แล้วจุดอะไรที่ทำให้เลิกทำอะ
เบื่อ
แค่นั้นเลย
<chuckles> ใช่
คือขายก็ขายดี
คือมันเหนื่อยอะเพราะว่าทำคนเดียวทำการตลาดคนเดียวแพ็คของคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืม ตอนทำงานประจำอะ รายได้ไม่ดีเหรอ?
สตาร์ทเลยนะตอนทำงานที่ชลบุรี
เออ ครับ
สองหมื่น กว่าบาทครับพี่
สองหมื่น กว่าบาท
ใช่ สองหมื่นกว่าบาท
พอสำหรับใช้จ่ายประจำวันแต่มันก็จะเท่า
ใช่เกือบไม่มีเงินเก็บใช่บางทีติดลบด้วยต้องไปแบบว่าไป
อา อันนั้นอยู่ที่เราแล้วล่ะ
เซ็นร้าน ไปเซ็นร้านอาหารไว้ก่อนว่าแบบป้าเดี๋ยวไปเคลียร์ตอนแบบสิ้นเดือนนะอะไรอย่างเงี้ยใช่
<laughs> อ๋อ แล้วตอนมาขายปลาไข่ Frozen อันนั้นรายได้ดีไหม?
อันนั้นก็ก็ดีคือแบบก็รายได้แบบว่ากำไรเดือนหนึ่งก็ตกที่ประมาณ สองหมื่น ก็คือเท่าๆเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะใช่ไม่ได้เยอะมากคือสามารถเลี้ยงดูตัวเราเองได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
สองหมื่น อา ซึ่งแน่นอนว่าไม่เท่ากับป้าป้าจองโต๊ะตอนนี้
ป้าจองโต๊ะเนี่ยคือแบบมันก็ได้แบบประมาณสามเท่า
ครับ โอเค
ก็เลยแบบว่างั้นจบที่ตรงยังไม่จบคือจริงๆอะก็ยังทำอยู่แต่ว่าเหมือนจังหวะชีวิตมันเข้ามาพอดีว่าเราอะไปเที่ยวเชียงใหม่แล้วเพื่อนก็แบบเฮ้ยพี่เฟย์เนี่ยถ้ามาเชียงใหม่อะต้องมาเที่ยวร้านนี้นะแม่งดังที่สุดเลยอยู่ในเชียงใหม่
ครับ เออ หมายถึงเป็นร้านอะไร ร้านอาหารหรือว่า
ร้านผับผับที่ดังที่สุดใช่แล้วรุ่นน้องก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวต้องจองโต๊ะ
ร้าน ผับเลย อืม จองคือจองกับร้านหรือว่าจองกับคน
จองกับคนที่แบบว่ามารับจองโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย
มารับจองโต๊ะ อ๋อ
เราก็เลยเอ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอธุรกิจนี้คือมันมันอยู่รู้จักกันในวงแคบๆพอเหมือนเรารู้ว่าเฮ้ยมันมีธุรกิจแบบเนี้ย
อืม ครับ
มันน่าสนใจไอ้ร้านเนี้ยมันดันมาเปิดที่กรุงเทพแล้วคืออยู่ในใกล้ๆแถวบ้านเราพอดีเราเลยเห็นโอกาสตรงนี้เราก็เลยลองทำเล่นๆดูเราก็ลองทำเหมือนเชียงใหม่ดูดีว่าเรารับจองโต๊ะดีไหมก็เลยโพสต์
อ๋อ ครับ
แล้วก็มีเพื่อนแบบอยากมาเที่ยวก็แบบเฮ้ยพี่เฟรนหนูอยากไปเที่ยวอ่ะจองโต๊ะให้หน่อยได้ไหมคิดราคาเท่าไหร่ก็แบบอ่ะห้าร้อยบาท
อ๋อ เออ แล้วเราก็ไป เป็นคนไปรอเอง
เราก็เป็นคนไปรอเองไปเริ่มเองไปนั่งรอเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม ตอนนั้นคุณเฟรนไปรอนานไหม?
รอไม่นานประมาณสองชั่วโมงครับ
สอง ชั่วโมงได้ ห้าร้อย เออ ดีกว่าค่าแรงขั้นต่ำอีก <chuckles>
เพราะว่า ดีกว่าแรงขั้นขั้นต่ำ
ครับ
ทุกอย่างมันก็คือแบบเป็นจังหวะเป็นแบบเป็นการแบบทดสอบอันนี้เพราะเราเห็นโอกาสแค่นั้นเองแหละว่าเฮ้ยมันไม่ได้ยาก
อืม อา
เฮ้ยมันสามารถแบบว่าทำเงินได้เปิดรับจองเปิดเพจไปเลยดีกว่าว่ะอะไรอย่างเงี้ย
อา
พอเราเปิดเพจปุ๊บเพจแตกเลยคนแชทเข้ามาถามเยอะมากเพราะว่าคนอยากเที่ยว
คนมาเยอะ แล้วเราก็ต้องเป็นคนตอบเอง เราเป็นแอดมินเอง
ใช่แล้วเราทำคนเดียวคือแต่ก่อนอะเราเกิดมาจากผับอะเนอะเราบอกก่อนแต่ว่าพอมันเจอช่วงโควิดผับมันโดนสั่งปิด
ครับ เออใช่
มันก็เป็นจังหวะอีกทุกอย่างมันเหมือนดวง
เออ
คือมีลูกค้าทักเข้ามาว่าหนูอยากกินเจ๊ไฝก็เลยปิ๊งเอ้ยงั้นเราไปรับจองร้านเจ๊ไฝแล้วคือลูกค้าที่จะมาใช้บริการเราอ่ะเขารู้อยู่แล้วว่าแต่ละร้านอ่ะมันยากถ้ามันง่ายเขาไม่จองเราหรอกเขาไม่ใช้เราหรอกถูกต้อง
อืมอา เขาก็ไปจองเองเขาก็ไปกินเอง
โอ้ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงครับคิวเต็มแล้วคือ my god เจ๊ไฝคือที่สุด
แล้วร้านอาหารคุณเฟรนก็ไปจองเองเลยไหมหรือว่าเริ่มมี
ทุกอย่างทุกอย่างที่ร้านที่รับจองเฟรนไปเองหมดทุกที่เพราะเฟรนต้องไปดูสถานที่ไปดูอะไรอย่างงี้ก็ไปเริ่มเองก่อนไปรู้ระบบของเขาก่อนแล้วเราต้องมาถ่ายทอดกับทีมงานว่าเฮ้ยต้องไปรอแบบนี้นะต้องไปคิวอย่างงี้ต้องไปลงชื่ออย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม ส่วนใหญ่คนที่มาทำงานกับเราคนที่มาเป็นเป็นคนไปรับจองคิวให้เนี่ยช่วงอายุประมาณเท่าไหร่อะ
กว้างเลยค่ะตั้งแต่วัยรุ่นยันผู้สูงวัยเลยค่ะ
แล้วคุณเฟรนไปหาคนจากพื้นที่อื่นที่เราไม่คุ้นเคยยังไงอะ
เดินหาค่ะเดินหาก็สมมุติว่าแบบผับมันเปิดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแบบบาง
ถามตามบ้านแถวนั้นนี้เหรอ
อาไปถามตามบ้านแถวนั้นคือคือแบบเดินเข้าไปแล้วก็แบบว่าเป็นแบบเด็กวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยอายุเท่าไรอะ
อา
สนใจมีงานพิเศษนะรับงานไหมอะไรอย่างโอ้โฮเนี่ยบ้านน้องนี่เดินข้ามไปแค่ตรง
โอ้โฮ เกิดผมเป็นวัยรุ่นเจอคนมาถามนึกว่ามิจฉาชีพ <laughs> หลอกไปทำอะไรเปล่าวะ
ก็มีเดินไปถามบ้างแล้วก็มีสมัครเข้ามาเองบ้างก็มีใช่
อ๋อเหรอครับสมัครมาเองด้วยจุดเริ่มต้นที่เอา คุณป้าคุณลุงวัยเกษียณมามาทำงานเนี้ยมาจากไหนครับ
ตอนแรกยังไม่ได้ใช้พวกป้าๆก็ยังใช้พวกวัยรุ่นแต่คราวเนี้ยบางวันน่ะเวลามันไม่ได้
ครับ อืม
อะไรแบบเนี้ยเราก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยป้าในชุมชนเราอะเขาเคยไปต่อคิวแลกเหรียญแบบที่ระลึก
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โฮ
ไอ้โรงกษาปหรือแบงก์ชาติอะไรมันก็อยู่แถวบ้านเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราเคยเห็นเขาไปต่อแล้วเราก็แบบงานมันคล้ายๆกันคือไปต่อคิวเหมือนกันน่ะแหละ
เหรียญครบรอบนู่นเออ ครับ อืม
เราก็เลยแบบลองชวนป้ามาทำดูเราให้ส่งงาน
แก่สุดอะแก่สุดเท่าไร
แก่สุดเจ็ดสิบสี่ค่ะ
เช็กล่าสุดเขายังอยู่ใช่ไหม
คือ ยังอยู่ยังอยู่ค่ะ
ไม่ได้หมายถึงยังทำงานอยู่กับเราใช่ไหม
ทำงานอยู่ทำงานอยู่ยังอยู่ยังทำงานอยู่
ยังอยู่ใช่ไหม เป็นระบบมากขึ้นไหมนับตั้งแต่วันแรกมาจนถึงตอนเนี้ย
อ้อใช่เป็นระบบมากขึ้น
หรือว่ามียังมีอะไรที่มันยังติดขัดอยู่ไหมอะ
ต้องเข้าใจก่อนว่าร้านไหนที่มันเป็น walk in เนี่ยเราไม่สามารถ control คิวได้แต่แบบบางทีลูกค้าเนี่ยจ่ายเงินเรามาแล้วอะ
อืม
เรามายืนรออีกชั่วโมงหนึ่งเงี้ยลูกค้าเขาไม่โอเคอยู่แล้ว
อ๋อเออเนาะ
มันต้องมีประสบการณ์มันไม่ใช่ง่ายๆไงพี่ถ้าลูกค้าไม่โอเคเราคืนเงินเต็มให้ลูกค้าด้วยนะแล้วก็ให้
อืม อ๋อเหรอ
จองถือวันนั้นถือว่าจองให้ฟรีไปเลยคือเฟนอะจะคัดงานก่อน
ครับ
ถ้างานไหนแบบยากเราก็จะไม่ได้ส่งคนที่ไม่ค่อยเก่งไปอะไรเงี้ย
งานไหนยาก
ส่วนมากคือแบบร้านที่คนมาต่อคิวเยอะๆแล้วแบบคือลูกค้าอาจจะไม่ค่อยเข้าใจเพราะว่า
แต่ว่าค่าค่าจะจองเนี่ยก็จะสูงหน่อยถ้าร้านนี้
สูงอยู่แล้วมันมันมันความยากอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหนึ่งมันเจอความกดดัน
อา ครับ
คุณต้องมาให้ตรงเวลาจำนวนคุณต้องเป๊ะมันมีร้านที่เป็นแบบนี้จริงๆนะคือแบบว่าหนูเคยเจอร้านที่แบบว่า
เออ
ลูกค้าโทรมาจองสี่คนหนูก็ไปลงเลยสี่คน
อะฮะ
แม่งมาจริงแปดคนถ้าเป็นร้านอื่นก็แบบโอเคเดี๋ยวฉันจัดให้
แต่ร้านนี้เขาไม่ให้
ร้านนี้คุณจองมาสี่คนคุณเขียนมาสี่คนนี่ถ้าอย่างนั้นคุณก็นั่งซ้อนเอา
เออ นั่งตักกันเอง
หนูแบบโอเคค่ะมันก็เลยเป็นบทเรียนของเราเลยว่าโอ้โฮร้านนี้คือเป๊ะ
<chuckles> อ๋อ
อยากรู้ค่าจองเท่าไหร่ร้านที่ยาก
พันสอง ค่ะ
พันสองร้อยถ้าเรายกไปแปดคน
อาก็หาร
หารกันก็ไม่เท่าไรก็โอเคก็คุ้ม
ร้อยห้าสิบแต่ถ้ามาสองคนมันก็จะเป็นแบบเรตแบบลดลงอะไรอย่างงี้
แล้วถ้าผมอยากไปเที่ยวผับอะ
ถ้าไปเที่ยวผับมันก็จะมีกฎของแต่ละผับไม่เหมือนกันคือต้องบอกก่อนว่าหนูอะเข้าใจร้านนะ
ครับ
พอธุรกิจเนี้ยมันเติบโตขึ้นมันมีการแข่งขัน
เออ
ทุกคนมันไปแย่งมันไปตีกันหน้าร้านนะพี่เพื่อที่อยากให้โต๊ะดีๆกับลูกค้าไงฉันมาก่อนเดี๋ยวฉันส่งคนมาตั้งแต่หกโมงเช้าอีนั่นบอกมา
อ๋อ หกโมงเช้าเลยเหรอ?
ใช่ฉันมาตั้งแต่ตีสาม
โอ้โฮ
มันเหมือนแบบเหมือนเหมือนไอ้หวยอะที่ไปแบบแย่งกันที่ตู้อะ
อา
อะไรอย่างเงี้ยมีพี่หนูเห็นแบบไอ้พวกนี้คืองานส่วนมากจะเป็นงานคอนเสิร์ตยิ่งวงดังๆเนี่ย
เออ ๆ
เอฟ ซี เขามีไง
เออ
พี่หนูอยากได้โต๊ะแบบหน้าเวทีอยากจะจับ
แล้วเราก็รับปาก รับปากลูกค้าไว้ว่าเดี๋ยวจัดให้
อ่าแต่คือแบบว่าคือเราก็ต้องคุยรายละเอียดก่อนลูกค้าว่าโอ๊ยโอเคเดี๋ยวแบบถ้าลูกค้าให้หนูไป
ครับ
walk in เร็วแบบว่าอยากได้โต๊ะหน้าอย่างเงี้ยมันก็ต้องจ่ายแพงอ่ะเนอะเพราะว่าเราก็ต้องไปรอคิวตั้งแต่แบบผับเปิดหกโมงไปรอคิวตั้งแต่ตีสาม
เออ เออใช่ แฟนแฟนคลับเขายอมไหม?
อย่างที่บอกแหละว่าเขามากันสิบคนเขาหารคนละร้อย
เออ มันก็คุ้มอะเนาะ
อะไรแบบนี้มันคุ้มกว่าไงถูกไหมฉันไม่ต้องมานั่งเสียเวลาไงก็คือแบบนี้แต่เราคิดถ้าเป็นงานพวกนี้เราคิดเป็นชั่วโมงอยู่แล้ว
อืม อืม ตอนนี้มีร้านอาหาร มีผับ จะมีจองอย่างอื่นเออ
โรงพยาบาลเคยมีลูกค้าใช่ศิริราชครั้งเดียวพอค่ะ
คิวโรงบาลอ้าวเหรอมีแล้วเหรอครับ?
ตีสามอะค่ะจนถึงสิบโมงคือเขาแจกคิวตอนตีห้า
อ๋อ แต่ต้องไปตีสาม
แต่ต้องไปตีสามเพื่อจะไปเอาคิวเฉยๆแล้วคือหมอลงสิบโมงเสร็จชั่วโมงอะพี่
ชั่วโมงเลยนะ โอ้โฮ ก็เลยคิดว่าพอแล้ว
พอแล้วไม่คุ้มเลย
รอบเดียว ไม่คุ้มด้วย
ไม่คุ้ม
นอกจากโรงบาลมีอีกไหมครับ?
ซื้อบัตรคอนเสิร์ต BLACKPINK เนี่ยไปนอนเป็นลมกันไปเลยไทยทิเก็ตที่พระรามสามไปรอส่งทีมงานไปรอสองวัน
ครับ สอง วัน
ใช่
แล้วนอนยังไงอะ?
ก็นอนตรงนั้นไปเลย
เราคิดค่า ค่าไปจองคิวเท่าไร?
หลักพันแต่หลายพัน
หลายพัน
เขาก็ยอมจ่ายก็คือแบบเพราะว่าถ้าเขาไปซื้อ
อืม
resale มันแพงกว่านี้อยู่แล้ว
รายได้มั่นคงไหม ถือว่ามั่นคงไหมมันสม่ำเสมอไหมแต่ละเดือน
เอาไปต่อเดือน ไม่ค่ะไม่ไม่สม่ำเสมอเคยแบบเอาอย่างนี้ดีกว่าว่าเคยได้สูงสุดเลยนะกำไรอยู่ที่
ไม่เลย ครับ
เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือน
เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือนธุรกิจนี้
หนูคิดว่าธุรกิจเนี้ยมันไปได้เรื่อยๆอะตราบใดที่แบบว่าก็ยังมีผับบาร์มีร้านอะไรเปิดใหม่ๆหรือคนที่แบบกระแสทุกอย่างมันไปตามแบบอะไรเงี้ยศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่เป็นอะไรที่พีคสุดๆถ้านับเป็นงานเนี่ยประมาณสิบห้างานขั้นต่ำใช่เพราะว่าหนูมีทีมงานประมาณยี่สิบคน
อืม มีร้านมีผับมีอะไรเปิดเรื่อยๆคิว งาน สิบห้า งานต่อวัน อืม
สิบห้างานขั้นต่ำไม่รวมโต๊ะถ้านับเป็นโต๊ะนี่ประมาณสี่สิบโต๊ะเคยจองโต๊ะมากสุดจนผู้จัดการร้านโทรมาเฮ้ยเพจมึงอะปาไปครึ่งร้านแล้วนะเขามากันจริงหรือเปล่าเนี่ย
อ๋ออืม
ตอนนั้นจำได้เลยว่าสี่สิบโต๊ะก็คือหาคนมาประมาณสี่สิบคน
อืม
ยืนต่อแถว
เฮ้ย แล้ว แล้วคนพอเหรอ สี่สิบ คน
หาเลยโทรหากันแบบมีสายไหนกันบ้างคะคือเพื่อนคนนั้นมีชวนมาหน่อยดิอะไรอย่างงี้
เออ อาชวนมารับโต๊ะก่อน
อะไรอย่างงี้
มัน unfair ไหมอะ ธุรกิจเนี้ย มันแบบเหมือนไปเอาเปรียบคนที่ไปต่อคิวเองจริง ๆ อะคุณเฟรน
มันแล้วแต่คนมองจริงๆเพราะว่าบางคนอ่ะก็อย่างมันก็มีลูกค้าอย่างที่หนูบอกว่าเขาอยากให้พ่อแม่มาทานอ่ะแต่เขารอไม่ไหวหรอกแล้วพ่อแม่เขากระดูกไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับ อา
แต่ธุรกิจเนี่ยมันตอบโจทย์เขาเขาก็ใช้เงินแก้ปัญหาไปแล้วเขาก็คือมาถึงเขาก็ได้กินพ่อแม่เขาก็ได้กินด้วย
อืม อืม
แต่มันก็มีคนที่แบบว่าก็คิดแบบพี่ก็มีที่แบบว่าเฮ้ยมันแฟร์หรือเปล่าวะแบบว่า
เออ
ฉันมารอต่อคิวแล้วคือแบบคุณก็จ้างเราสิจะได้ไม่ต้องมารอต่อคิว
เออ ใช่ <chuckles> จ้างคุณเฟรนสิ คุณจะได้ไม่ต้องรู้สึกไม่แฟร์
ใช่
อืม จับเสือมือเปล่าเปล่า ธุรกิจนี้ ไม่ต้องลงทุนอะไรไหม?
สมองไงคะพี่
นี่ โอ้โฮ
หนูปวดหัวมากทุกวันนี้หนูต้องกินวิตามินบี <laughs> มันต้องใช้ความอดทนนะ
เออมันดูลงแรงเนาะ เออ
คือแบบว่ามันไม่ได้มีอะไรได้มาฟรีๆอ่ะพี่ ต่อให้แบบดูว่าเหมือนจับเสือมือเปล่าอ่ะ แต่ฉันทำงานนะ
อืมใช่
มันจะจับเสือมือเปล่ายังไง ฉันไปทำงานแทนคุณ
ครับ อา
ถูกไหมหนึ่ง
เราไม่ได้ลงทุนด้วย ด้วยเม็ดเงินเรา แต่ว่าเราลงแรงเรา
ใช่ ลงแรง ใช่
ธุรกิจนี้ที่บ้านว่ายังไงบ้างอะคุณเฟรน เขา เขาสนับสนุนหรือว่ามีส่วนมาช่วย ช่วยทำไหม?
คือจะบอกว่าที่บ้านเนี่ยนะ เวลาหนูจะทำอะไรอ่ะ เขาเหมือนเขาไม่ค่อยเชื่อมากกว่าว่าเราจะทำได้ คือแต่ก่อนอ่ะ แม่ก็จะแบบว่าไม่เคยสนับสนุนอะไรเลยคือคิดว่าเราจะทำไม่ได้
ครับ
คิดว่าเราจะทำไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่พอมาวันเนี้ย พอเขาเห็นว่าเออ มันทำเงินได้เยอะ มันแบบประสบความสำเร็จ
ครับ
เขาก็แบบเขาก็ยินดีด้วยเขาก็แบบเออ
อืม
เขาก็เชื่อใจเราแหละ
แล้วมีอะไรที่อยากบอกคนที่บ้านไหม?
จริงๆแม่เนี่ยก็เป็นคนที่ support เรามาทุกอย่างเลยนะ
อืม
หนูรู้แหละว่าเขาภูมิใจ
ครับ
ใช่ แต่แค่ว่าอาจจะไม่ได้ออกมาเป็นคำพูดหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่รู้ แต่คือทุกวันเนี้ยก็อย่างน้อยคือไม่ไม่ไม่ได้ไปสร้างปัญหาอะไรแบบแบบว่าเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ เราสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ย คือแม่เขาเป็นห่วงแหละ แต่หนูเนี่ยคือแบบว่าโอเค พอเราแบบว่ามีเงินเก็บแล้วอะไรอย่างเงี้ยสามารถแบบวางแผนชีวิตตัวเองได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็คือแบบจะได้ไม่ต้องมานั่งเป็นห่วงอะไร
เราก็ทำให้เขาเห็นเองเลย
ใช่ใช่ครับ
อืม คุณเฟรน เนี่ย คุณแม่ดูอยู่ บอกอะไรคุณแม่ครับ?
ก็ขอบคุณที่ทำให้แบบว่าแบบที่เกิดมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็
ครับ
อย่างแรกเลยที่แบบนี้คือขอบคุณที่รับยอมรับในสิ่งที่เราเป็นได้
อืม
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะมายอมรับแบบเราที่เป็นแบบเนี้ยเพศสภาพแบบเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เลี้ยงดูเรามาจนแบบเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ก็เฮ้ยรัก
ทุกวันนี้คุณเฟรนภูมิใจกับอาชีพหรือว่าธุรกิจรับจองโต๊ะไหมที่ทำอยู่ทุกวันนี้
แบบโคตรภูมิใจเลยอะพี่คือแบบที่โคตรภูมิใจเพราะว่าอะไรรู้ไหมได้ไปสร้างอาชีพให้กับคน
อืม
แม้กระทั่งแบบว่าบางคนที่แบบลูกเขาเป็นมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องหาเงินอะไรอย่างเงี้ยพอมันมีอาชีพนี้ได้เขาสามารถเป็นอาชีพเสริมได้
อืม
เขาสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้เขาสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยคนแก่บางทีไม่รู้จะไปไหนนั่งอยู่แต่บ้านก็เป็นโรคเหงาซึมเศร้า
ครับ อืม ครับ อืม
แต่อยู่ตรงนี้เขาได้เจอเพื่อนฝูง ไปเจอเพจอื่นที่แบบว่าเป็นป้าเหมือนกันก็ไปนั่งคุยกัน
อา
ไปจอยกันไปนั่งเล่น
เพื่อนร่วมอาชีพ
เพื่อนร่วมอาชีพสัตว์คุยสารทุกข์สุขดิบกัน คือมันเหมือนแบบเขาบอกเลยนะว่าน้องเฟรนจ้างพี่กี่บาท
อา
พี่ไม่ว่าเลยนะ พี่ขอแค่ออกจากบ้าน
โอ้โฮ นี่เหมือนทำให้ชีวิตเขามีคุณค่ามากขึ้น ได้ทำงานด้วย
ใช่พี่
คุยกับคุณเฟรนมาเป็นชั่วโมงเนี่ย รู้สึกว่างานนี้ธุรกิจนี้ยากมากเลยนะ คือไม่ได้ลงทุนเงิน
ยากมาก
แต่ลงทุนด้วย ด้วยแรง ด้วยความเครียดที่มาทุกวันจริงๆอะ แล้วไหนจะต้องมาหาคนที่รับงานให้อยู่ใกล้แถวนั้นอีก ผมอยู่โซนสุขุมวิทนะคุณเฟรน ติดต่อได้ นี่ลูกค้ายังมาอีก
ฮัลโหลสวัสดีค่ะป้าป้าจองโต๊ะค่ะ
ก็เราได้เสียคุณเฟรนไปแล้วนะฮะ เพราะว่ารับลูกค้าอยู่ ฉะนั้น
ที่วันคอนเนคชั่นใช่ไหมที่
ตอนแรกว่าจะชวนชนแก้วคุณผู้ชมฮะ ผมชนเองแล้วกัน คุณเฟรนขอชนนิดนึง
โอเค
รับลูกค้าอยู่รับลูกค้าอยู่
วันนี้ใช่ไหมครับพี่
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณเฟรน แล้วก็ขอบคุณสถานที่
ได้เดี๋ยวหนู เข้าครัวตรงนี้เลยหนึ่ง
All Day Five ด้วยนะครับ ในการเอื้อเฟื้อสถานที่วันนี้สำหรับเล่าหมดแก้ว แล้วก็ครั้งหน้าจะเป็นแขกคนไหนเป็นอาชีพอะไร รอติดตามก็ได้วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ โทรเข้ามาในรายการเลย งานพรุ่งนี้ใช่ไหมฮะ
งานพรุ่งนี้ค่ะงานพรุ่งนี้
ส่งให้ผมได้นะ
พี่พี่มีบัตรอะไรพี่สามารถโทรได้ไหมขอเลยละกันใช้ระบบอุปถัมภ์ไปหน่อยเพราะว่าเราเป็นคนกรุงเทพ
แถวอสมท ครับ
แล้วย้ายไปอยู่ชลบุรีมันก็เลยเหมือนไกลบ้านไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว้าเหวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เราก็สร้างครอบครัวที่นั่นสิคุณเฟรน
หนูหาอยู่ค่ะมีแต่คนหล่อๆรวยๆทุกอย่างเลิศแต่ว่าเขาไม่เอาเราแค่นั้น